สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแบ่งส่วนของเส้นตรง AB ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน โดยใช้วงเวียนนะครับ ขั้นแรกนะครับ นักเรียนจะต้องมีส่วนของเส้นตรง AB ก่อนนะครับ ในที่นี้จะมีอยู่แล้วในเอกสารประกอบการเรียนครับ จากนั้นครับให้เรานะครับหยิบวงเวียนขึ้นมานะครับ หยิบวงเวียนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้จะอธิบายก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับ ใช้จุด A เป็นจุดหมุนหมายความว่าให้เราเอาปลายเข็มแหลมนะครับ จิ้มไปที่จุด A แบบนี้ ในลักษณะนี้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราหันวงเวียนมาแบบนี้นะครับ ใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับ เอาปลายแหลมจิ้มที่จุด A จากนั้นกางวงเวียนรัศมีพอประมาณครับ รัศมีพอประมาณหมายความว่าไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปแบบนี้ อย่างนี้ไม่เอานะครับ หรือว่าไม่เล็กเกินไปแบบนี้ไม่เอา วิธีการกางให้พอประมาณให้ถูกต้องก็คือให้เกินครึ่งหนึ่งนะครับของความยาว AB มาประมาณหนึ่งครับ ประมาณนี้ได้เลย จากนั้นครับให้เราวาดส่วนโค้งครับ ให้เราวาดส่วนโค้งนะครับ ครูจะเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะครับวาดส่วนโค้งแบบนี้เลยครับ ใช้จุด A เป็นจุดหมุนวาดส่วนโค้งแบบนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เมื่อทำด้านซ้ายเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับกางวงเวียนรัศมีเท่าเดิมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหุบหรือว่าไปอ้าวงเวียนนะครับ ให้เขากางเท่าเดิม แล้วเราไปใช้จุด B เป็นจุดหมุนนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่ครับ ใช้จุด B เป็นจุดหมุน ก็หมายความว่าให้เรานำปลายแหลมไปจิ้มที่จุด B นะครับ แล้วเราก็หันวงเวียนนะครับ เข้าตรงกลางแล้วก็วาดส่วนโค้งครับ โดยรอบนี้นะครับ เราก็วาดส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งเดิมได้เลยแบบนี้ครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนเก็บวงเวียนไปได้เลยนะครับ ต่อไปเรานำไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ นำไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ เราจะทำการลากส่วนของเส้นตรงนะครับ แต่ก่อนจะลากส่วนของเส้นตรงเนี่ย จะสังเกตนะครับว่ามันจะมีจุดตัดนะครับเกิดขึ้นนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับ เราจะตั้งชื่อให้จุดตัดด้านบนนะครับ ให้เขาชื่อว่าจุด C ครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยให้เขาชื่อว่าจุด D ครับสิ่งที่จะทำต่อจากนี้นะครับ คือครูจะลากเชื่อมนะครับ ระหว่างจุด C กับจุด D ให้เกิดส่วนของเส้นตรงครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนำไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ลากจากจุด C นะครับ วิ่งตรงมาถึงจุด D แบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ พอเราลากเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเกิดจุดตัดจุดหนึ่งนะครับ โดยครู ได้ใช้สีแดงนะครับ หนูจะเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยหรือส่วนของเส้นตรง CD เนี่ยนะครับเขาไปตัดกับส่วนของเส้นตรง AB นะครับ นี่ที่จุดตรงนี้นะครับ ซึ่งครูจะตั้งชื่อของจุดสีแดงตรงนี้ว่าจุด E ครับ แบบนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ว่านะครับจะได้ นะครับว่า AB นะครับโดนแบ่งเป็น2ส่วนแล้วนะครับ ก็คือ นะครับได้แก่ AE นะครับใส่ส่วนสัญลักษณ์ส่วนเส้นตรงด้วย AE นะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ EB นะครับ แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือวิธีการ แบ่งนะครับส่วนของเส้นตรง AB ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันโดยใช้วงเวียนครับ